แบ็คแฟตโชว์กูหน่อยเด้เพื่อน และโอเค อันนี้ว่ามาแน่ อันนี้มาแน่ๆฮะ มา ว่ามาแล้ว เฮ้ยอุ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 ้ยเฮียสี่ลุงเฮียแค่น้องๆว่ายังไง น้องๆว่าไงครับสี่ลุง คลิปนี้สนับสนุนโดย LD Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop YADAGamecenter คิดถึงร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้อง YADAGamecenter เท่านั้นนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel กันอีกเช่นเดิมครับ และวันนี้เนี่ยเรามาสุ่มกาชาตัวละครอย่างโกโจซาโตรุกันนั่นเองครับ เนื่องจากในวันเกิดของโกโจซาโตรุนั่นเองเนาะผมก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วย ก็เลยมีโอกาสได้อัดคลิปหรือเปล่า <laughs> ก็ไปเติมเพิ่มมานิดนึงนะครับก็แน่นอนครับโกโจซาโตรุเกิดวันที่ 7 ธันวาคมโอเคเนาะทุกคนอาจจะรู้กันแล้ว ซึ่งอันนี้ผมอิงจากตัววิกิในเกมเลยนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ Happy Birthday เขาทั้งทีเนี่ยผมก็น่าจะต้องเปิดกาชาด้วย นะครับก็ไปเติมมาแล้วอย่างที่บอก ก่อนจะเปิดนะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูความสามารถตัวละครกันหน่อยแล้วกันครับซึ่งโกโจเนี่ยความสามารถ passive ส่วนตัวนะครับเหมือนตัวสีฟ้าทุกประการเลยครับข้อดีของมันก็คือทุก skill ใช้งานได้จริงครับและท่าไม้ตายเนี่ยผมเรียกว่าเป็นข้อดีและข้อเสียในตัวเดียวกันเองเลยเนาะตัวละครตัวนี้เนี่ยท่าไม้ตายคือแรงมากๆนะครับ 1,999% ในที่เลเวล 10 นั่นเองอะเนาะและจะมีการลดจำนวนไม้ตายของพวกศัตรูลงนะครับ2 จุดเนาะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากตัวนี้ใช้ท่าไม้ตายเลยเนี่ยคุณเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์นะครับที่เรียกว่า bye bye มันจะไปจากเราทันทีครับสมมุติว่าถ้าคุณแบบเก่งมากโหดมากเงี้ยคุณใช้ท่าไม้ตายใน turn แรกเลยมาถึงปุ๊บท่าไม้ตายเต็มปั๊บอะไรเงี้ยนะครับแล้วคุณใช้ท่าไม้ตายปุ๊บมันจะ bye bye ทันทีนะครับโอเคปะตามนั้นจบแค่นี้เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ประสานถ้าไม่ตายถ้าประสานกับตัวอื่นนะครับมันจะมอบอัตรา critical เพิ่มขึ้นถึง 80% เลยนะครับให้ตัวเองแล้วก็ผู้ร่วมใช้ท่าไม่ตายประสานนานถึง3 turn นะเนาะแต่ว่ากับโกโจไม่มีประโยชน์ครับเพราะมันหายไปเลยพอใช้ไปปุ๊บมันหายเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยมันยังได้3 turn นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถโจมตีทุกตัวแรงขึ้นถึง 128% ซึ่งอันนี้ไม่ต้องไปสนใจก็ได้หลักๆคือมันประสานแล้วมันได้ cri 80% ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองแล้วกันนะครับกับตัวที่มันประสานกับโกโจเนาะอ่ะแน่นอนครับเรารู้แล้วว่ามันตีแรงเท่ายูตาเลยเนาะต่อมาครับ skill แรกเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีนะครับระยะประชิดเป็นกายภาพเพิ่มอัตรา critical หรือว่ามีโอกาสติด critical นะครับ เป็นระดับ L อ่ะมันประมาณ 50% นะครับหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นอีกผมก็ไม่ทราบกันนะแต่ว่าประมาณ 50% นั่นแหละนะครับมอบพลังกายภาพนะครับลดลงก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับโจมตีกายภาพและก็เวทลดลงนะครับงงปะ 15% แค่นั้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวบอสเนี่ยคือโกโจมันตีเป้าเดียวถูกปะตัวไหนที่ยืนตัวเดียวนะครับตัวนี้มันปับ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 ตี skill แรกไปนะครับตีก็แรงและไม่พอนะครับตัวละคร บอสเนี่ยมันก็จะตีเราเบาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกายภาพและเวทอันนี้มันป้องกันเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีแต่ประเด็นคือมันจะค่อนข้างง่อยกับด่านพวก story ที่มันมีลูกน้องเยอะๆอะไรเงี้ยเอาง่ายๆครับโกโจเขียวเป็นตัวละครที่เหมาะกับคอนเทนต์เดียวเท่านั้นเลยนะครับย้ำว่าคอนเทนต์เดียวนะ story อย่าเล่นได้ไม่ต้องไปซีเรียสครับแบบว่าเล่นแบบไปเรื่อยๆแต่พอ7 turn ก็ไปใช้ใน turn สุดท้ายอะไรเงี้ยถ้าไม่ตายเนาะแต่ว่า story อะไรเงี้ยเล่นได้แต่จะไม่ดีเท่าตัวสีฟ้านั่นเองครับเพราะตัวสีฟ้าเนี่ยสามารถเร่งเกียรติได้ถึง 2-3 ครั้งเลยนั่นเองเป็นว่า2แล้วกันนะครับประมาณนั้นเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเก่งในหอคอยเท่านั้นเลยนะครับในพวกอีเวนต์อะไรมันก็เล่นได้หมดแหละแต่ว่าคอนเทนต์ที่มันอยู่ได้ก็คือหอคอยในชั้นแรกๆกับชั้นกลางๆนั่นเองชั้นแรกๆก็จะประมาณชั้นกลางๆสัก20แล้วกันแล้วก็30หน่อยๆแล้วก็จะมีเอาตัวนี้มาใช้บ้างถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะเล่นยากนะครับแต่สุดท้ายแล้วตัวนี้ถ้าจะให้ดีก็ต้องเล่นคู่กับตัวละครของเกโทชุดนักเรียนนั่นเองนะกันนะก็ต้องรอเข้ามานะครับโอเคเนาะต่อมานะครับ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกความลดแปะ debuff เหมือนเดิมไปแล้วนะครับก็คือจะทำให้ศัตรูตัวนั้นโดนโจมตีแรงขึ้น 30% นะครับแต่ว่าไอ้เจ้ามอนตัวนั้นอ่ะจะโจมตีเราแรงขึ้น 10% ด้วยไม่ต้องไปสนใจครับแค่นั้นก็แค่ตีแรงขึ้น 10% ก็ไม่ได้แรงมากไปกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับแค่นั้นเลยจบแต่ว่ามันจะสร้างความเสียหายนะครับให้กับตัวเองเนี่ยนะครับนานขึ้น 70% ด้วยนะงงปะไม่งงเนาะอันนี้ผมอธิบายอะไรผิดไปปะวะต่อมานะครับ skill ที่3เนี่ยนะครับจะเป็นการเริ่มจากแกก่อนแล้วกันนะครับก็จะมอบความเสียหายเบรกนะครับเป็น skill ที่เหมาะกับการ break monster หรือว่าพวกบอสมากๆเลยนะใต้เลือดบอสเนี่ยจะมีหลอดเบรกอยู่นั่นเองนะก็ใช้ skill นี้ดีมากๆเลยนะครับเล่นคู่กับตัวละครอย่างโมโม่ตัวใหม่ที่เพิ่มการเบรกหรือว่าเพิ่ม critical ได้ดีด้วยนะครับรวมถึงอิตาโดริยูจิก็ได้เช่นกันแต่หลักๆแล้วก็ไปเน้น buff damage กันซะมากกว่าเนาะนะครับก็จะสร้างความเสียหายโจมตีระยะไกลนะครับเป็นจำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็จะมอบความเสียหายลดลง 15% ให้มันนาน1 turn นั่นเองเนาะก็เหมือนกับ เรียกว่าไงดี ก็คือมันจะโจมตีเราเบาอ่ะ 15% แค่นั้นเองครับซึ่งไม่ต้องสนใจเนาะหลักๆแล้ว skill ที่ได้ใช้เนี่ยจะเป็น skill ที่2ครับลดเกราะป้องกันเนาะแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับนี่คือ skill หลักๆเลยนะถ้าเน้นอะไรเป็นหลักก่อนจะเน้นเป็น2เพราะว่าตัวนี้เป็นการแปะ debuff ให้มอนโดนโจมตีแรงขึ้นนั่นเองครับสุดท้ายแล้วอยู่ที่เราจะปั้นอะไรไม่ปั้นเนาะแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่ามันได้ใช้อะไรนะอันนี้จากใจเลยถ้าคุณใช้ตัวละครตัวเนี้ยคู่กับการ์ดตัวโจโกะเนี่ยนะครับมันจะ up เป็น2 1 4 จริงๆ3แทบจะไม่ต้องปั้นเลยก็ได้เข้าใจปะ แทบจะไม่ต้องปั้นเลยเพราะว่ามันเป็นการสร้างความเสียหายคูณใส่ก็จริงครับมันเยอะนะ300กว่าๆเพิ่มทีละ15 15 15แต่ว่านี้มันสูงสุดแล้วคือ362ถือว่าค่อนข้างน้อยนะหมายความว่าถ้าคุณลดตรงนี้ลงไปเนี่ยสักเท่าไหร่เด15 10ก็คือ150หมายความว่าตรงนี้มันตีค่อนข้างเบานะเข้าใจปะก็แนะนำว่าให้ตีเป็น skill ที่1น่าจะดีกว่านะครับเพราะสุดท้ายแล้ว skill ที่1อ่ะมันเป็นการโจมตีกายภาพก็จริงแหละแต่ว่าพวก buff จากนานามินะครับหรือว่ายากะมันเป็นกายภาพหรือว่ามันเป็นการสร้างทั้งเวทแล้วก็กายภาพอยู่แล้วละกันซึ่งอันนี้มันใช้ได้และอย่างหนึ่งมันจะทำให้เราสามารถเก็บ stack ของการ์ดยากะได้ด้วยหมายความว่าตัวนี้ถ้า up นะครับจะเป็น 2 1 4 หรือจะเป็น 1 2 4 ก็ได้ ซึ่ง 3 ไม่ต้องอัพก็ได้นะ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถแชร์ได้ หรือทุกคนจะอัพทุก skill เลยก็ได้แล้วแต่นะ อันนี้สำหรับผมผมจะเน้นไปที่ 2 1 4 หรือไม่ก็ 2 4 เลยก็ได้แล้วแต่นะ ประมาณนั้น เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกับเอาออกมาช่วยตีอ่ะ มันไม่ได้โจมตีแรงขนาดนั้นนะ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ซึ่งทุกๆ อันเนี้ยอัพลงไปก็ลบลงไป 10 เลเวลเนาะ ก็ประมาณสัก 150% หรือไม่ก็ 140 นะ ประมาณนั้น เพราะว่ามันเริ่มต้นมา มันมีเลเวล 1 อยู่แล้ว แล้วแค่อัพไปแค่นิดหน่อยถูกไหม ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวละครอย่างโกโจ มา เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็พูดกันไปค่อนข้างนานนะสำหรับผมเนี่ย ก็ดูแล้วผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อนนะครับ คืออาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็เล่นลองผิดลองถูกไปนะครับ สุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกว่าโกโจเนี่ยตัวเนี้ยมันเรียกว่ามันไม่ได้ตก meta มันเอาไว้เล่นหอคอย และหอคอยมันไม่ได้มีการรีด้วยไง คุณเข้าใจปะพอมันไม่ได้มีการรีเนี่ย ตัวละครตัวนี้มันใช้ได้แค่นั้น แล้วมันก็จบไปเลยครับ สุดท้ายแล้วคุณก็ไปรอโกโจเหลือง โกโจแดงนะครับ ครบรอบ 1 ปีมันก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แต่สุดท้ายถ้าคุณจะผ่านหอคอย ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ทำให้คุณได้ผ่านได้ง่ายมากเช่นกัน และตัวละครตัวสีเขียวในเกมนี้มีโคตรจะน้อยเลยครับ หมายความว่าโกโจเป็นตัว bug ใช่ไหมมันก็มาทำให้เราผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะเอาว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปจุ่มกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเรามีตัวของเกโทซุงุรุอยู่แล้วด้วย ซึ่งไอตัวเนี้ยร่างเนี้ยไม่ได้เก่งนะครับ ร่างที่เก่งคือร่างชุดนักเรียนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เติมมาแล้วด้วยก็อ่ะจัดเลยละกันนะครับ เปิดตัวนี้ก่อนเลยละกันป่ะ let's go วู้ลุยเลยฮะ 16 ใบนะครับ ได้เลยหรือเปล่า คือเอาจริงนะในเรื่องนี้ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนมันคงไม่มีใครถามผมหรอกแต่กูอยากตอบไง เอาง่ายๆคือผมชอบเกโทซุงุรุสุดแล้วนะครับ มันเป็นตัวละครที่มีมิตินะแล้วก็ภาคซีโร่เนี่ยผมว่ามันเป็นคือเอาง่ายๆในเรื่องนี้ทั้งหมดผมว่าเกโทเป็นตัวละครที่แบบ มันเป็นตัวละครที่เศร้าที่สุดแล้วอะสำหรับผมนะ ก็เกลือไงแล้วก็เกลือไงอ่ะปะต่อ นะครับทีละ1ใบเขาบอกว่าที่1ใบจอดนะครับพี่ skip เลยฮะออกจริงเหรอ ผมกดทีละ1ก็ไม่ค่อยจะออกนะญี่ปุ่นก็อิตาโดริยูจิเนี่ยเห็นเขาบอกกดทีละ1กดที1ครับพี่ผมก็ ยัดไป 57,000แล้ว เรียบร้อยครับจนต้องรี ID ทิ้งเลยครับล่าสุดเนาะของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะมันไม่ไหวจริงอ่ะกดที1ครับสูตรนี้ใช้ได้ชัวร์ครับชัวร์ ตั้งแต่ 3,000 เพชรแรกกดที1ไปจน 57,000 คุณคิดว่าไงอ่ะ เจ็บนะ <laughs> คือเราก็ทดลองไงสูตรคนอื่นใช้ได้แต่สูตรเราไม่เคยได้อะไรอย่างงี้เนาะอุ้ย30ใบละ โอ้โหเกลือ bro โอเคเหมือนจะไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่เอาแล้วนะเราไม่ใช่เพชรนะครับคือเข้าใจแหละมันเป็นตัว limited แต่ว่าเราไปเก็บชุด โอเคเกะโทไม่พูดเกะโทไม่พูดเสียงนี้แน่ๆนะเกะโทไม่ใช่ตัวผู้หญิงฮะคุงิซากิโนบาระครับตัวนี้อัพดาวเพิ่มไปเลยครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นในหอคอยได้ด้วยเช่นกันนะเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็น2ดาวก็เดี๋ยวไปอัพดาวเพิ่มแล้วกันนะอ่ะก็ไม่เป็นไรครับปล่อยปะละเลยไปแล้วกันเรามาตู้ตัวละครอย่างโกโจซาโตรุเขียวกันต่อเลยแล้วกันนะครับมาเรามีทั้งหมด16ใบนะครับลุยละกัน ขอได้10ใบแรกเลยจะได้จบๆเนี่ยจะได้แบบเก็บเพชรไปตัวหน้าๆได้เนาะเอาจริง และปึ๊บปั๊บอุ้ย Black Flash มีลุ้นว่ะมันมีลุ้นว่ะขอไม่เจ็บได้ปะเจ็บกับตัวยูตะมาโคตรเยอะแล้วนะฮะ1ตัวอุ้ยเมื่อกี้มันจะเป็น memory ป่ะวะขอตัว1ตัว1ตัวโอเคแปลกๆว่าแปลกๆเหมือนจะเป็น memory นะเมื่อกี้โอเคชัดเจน โอ้โห Best Defender นะฮะวัยเยาว์นิรนามนะเอาจริงใบนี้ก็ดีอะเป็นสายกายภาพที่ไม่แย่ฮะ แต่ก็คือไม่ได้อยากได้ mem ไงเข้าใจปะแค่ได้ตัวละครมามันก็เล่นได้แล้วไงแต่ตอนเนี้ยกูเกลือไง อ่ะต่อนะฮะปะเราไปต่อที่6ใบครับไม่มีปัญหา มาเลยป่ะครับมาเลยป่ะครับ มันก็เกลือเป็นเรื่องปกติของผมหรือเปล่าซึ่งผมก็หลุด rate เป็นเรื่องปกติแต่ก็นี่นะเวลาเราอัดในคลิปมันก็จะ ก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าแล้วก็ ว่าแปลกๆแล้วอาการเริ่มมาแล้วอาการเริ่มมาแล้วอาการความไม่อยากเกลือเริ่มมาแล้วครับโป๊ะไปหนึ่งทีโอเค ว่ามาแล้ว ตาเนี้ยมาแล้วนะฮะสำหรับตัวละครอย่างโกโจซาโตรุ มา10ใบไปเลยครับและ Black Flash มาหรือเปล่าจังหวะนี้ ต่อยไปที่ท้องโป๊ะอุ๊ยมาว่ะ มาลุ้นเอาละครับตัวละครไปเสียงโกโจซาโตรุเขียวไปไม่เอาฟ้านะเอาเขียวนะและอุ้ยหนึ่งอุ้ยสองตัวว้าวเอาละเอาละเอาละกูลุ้นแล้วกูลุ้นแล้วอย่าหลุด rate พออย่าหลุด rate เป็นพอกดทีละหนึ่งเลยฮะ
完璧も理不尽も
เอ๊ะ
答える義務がどこにある。
คุ้นๆนะเหมือนก่อนหน้านี้มันก็พูดไปแล้วหนึ่งตัวป่าวะ เฮ้ยแปลกๆนะ อ๋อ โอเค โอเค ได้ดิได้อย่างนี้ได้เลยนะ เราตั้งใจจะกดสัก เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเอาสัก10ละกันนะฮะ10คือ โอ้เจ็บเหมือนกันนะก็ 30,000 เลยนะโอ้เจ็บนะและ Black Flash โอเคอันนี้ skip เลยละกันดีไหมเฮ้ยรอลุ้นดีกว่าลุ้น แบบมันยังได้ลุ้นหน่อยนะฮะ เฮ้ยเอ้ยจะปั๊บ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 โอเคเหมือนเกมบอกว่ามึงควร skip แต่ต้นแหละเอาจริงคือ เจ็บชิบหายเลยวะ ใจเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วเนี่ยเอาจริงนะ ยังไงฮะอันนี้ถูกตู้เนี่ย Black Flash ปั๊บปั๊บโอเค สีฟ้าเท่ากับลมตดนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นแล้วน้องๆก็จะมีคนพูดแล้วในใจว่าแบบพี่ครับทำไมพี่ไม่กดทีละหนึ่งครับพี่โอ้โหโอ้โห อ๋ออ๋อเอ้ย
残念ですが、
เดี๋ยวนะ
ここからは時間外。
โกโจไม่ทำงานล่วงเวลาหรือเปล่า กูแตก โกโจไม่ทำงานล่วงเวลาครับหรือเป็นเพราะว่าเรากดหลังเที่ยงคืนว่ามันก็เลยแบบว่าโกโจมันไปนอนแล้วไงนานามิก็เลยมานะฮะชิบหายแล้วตายแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย มันเกลือนะเพื่อนและแบ็คแฟตโอเคลมตนอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้วครับ ลุ้นอีกแล้วครับจังหวะนี้สักพักเพชรหมดตัวครับไม่มีเปิดโกโจชุดนักเรียนครับแตกฮะ อยากกระดองกันนะหลังจากเนี้ยโอ้โห มันมีแตกลุงปะได้ยากะเศษมาเพิ่มแล้วก็ดีนะได้นานามิเศษเพิ่มก็ดีนะแต่ว่า อยากได้ลุงอะเพื่อนเอาไปต่อครับ ก็อยากได้โกโจอะครับผม และยังไงฮะแบ็คแฟตโอเคลมตดอีกแล้วฮะผมว่าแปลกๆแล้ววะน้องๆผมว่าอาการมันเริ่มมาแล้ววะอาการความเกลือเนาะความเกลือทุกเกมเลยผมเนี่ยเอาจริงนะเฮ้ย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 ฟ้าเยอะเกินฟ้าเยอะเกินโอ้โห skip เลยจังหวะนี้ skip เลยเริ่มแล้วอาการเริ่มมาแล้วนะฮะ66ไปแล้วนะครับจังหวะนี้76ครับเราจะจบที่96แล้วกันโอเคป่ะ โอเคดูจากภาพน่าจะได้จบจริงๆแหละก็คือเหมือนกับสุ่มฟรีหน้านี้ถ้าไม่ได้ก็กลับสุ่มฟรีอ่ะเพราะว่าตัวละครในตู้มันไม่มีอะไรเลยนี่ใช่ไหม ลุงหน่อยเหอะเพื่อนลุงหน่อยเหอะเพื่อนโอเค ว่าการมาแล้ว สุ่มกาชาไป500ครั้งแล้วครับเอาละครับ86ครับ หายใจไม่เคยเต็มปอดสักทีแบ็คแฟตมาแบ็คแฟตแฟตแบ็คโบ๊ะบะโอเค ลมตดอีกแล้วครับสุดยอดไปเลยครับแต่ละเกมนี่มันเอากูสุดทุกเกมจริงๆยังไงยังไงหลังๆเงียบเลย เอาล่ะ ครั้งต่อไปคือสุดท้ายแล้วนะคือพอแล้วอันนี้คือตั้งใจพอแล้วนะครับคลิปนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับไม่อยากจะสุ่มต่อแล้วเอาเราเก็บเพชรดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าตัวนี้ไม่ได้เราไปเอาโกโจเหลืองในการผ่านไม่ว่าโกโจแดงหรือโทจิดีกว่าแบ็คแฟนมาว่ะเฮ้ยปิดท้ายเราอะเฮ้ยขอสวยๆดิ มา สวยๆนะ สวยๆนะและ กี่ตัว ตัวนะไม่และตัวเฮ้ยเมื่อกี้ท่ายืนโกโจน้องๆเมื่อกี้ท่ายืนโกโจอ่ะเฮ้ยแต่แบบน้องๆบอกเอ้ยพี่ครับมันก็ยืนแบบนั้นทุกตัวปะวะ <laughs> มา ยังไงอุ้ยได้การ์ดเทพมาฮะ
少しでも多くの奪える命。
ข้ามองแกอยู่นะขอเป็นเสียงโกโจนะถ้าไม่มาจริงก็คือพอผมจะกัดฟันพอครับ
俺の術式は
ยังไง
残念ですが、
เฮ้ย
ここからは
โอ้โห อยากชอบเลยว่ะนานามิ โอเค พัก นะครับอันนี้คือพักเลยนะฮะเดี๋ยว4ใบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะ เรียกว่าสุ่มโดยการที่จะแบบว่า กูลั่นอีกสักทีนะกูเชื่อในการลั่นว่ะ เนี่ยแล้วน้องๆบอกนี่ไงพี่บอกพี่จะพอพี่ไม่เคยพอไงเฮ้ยแต่พอแล้วอันนี้พอจริงนี่พอจริงอันนี้พอจริงนะครับเพราะว่ามันจะเจ็บเกินไปครับมันจะไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเราก็ลั่นมาทุกคลิปทุกไลฟ์ไปเนาะแล้วลั่นทีไรเคยได้ดีไหมไอการลั่นนี่เคยได้ดีสักครั้งไหมไม่เคยนะ อันนี้เรียกว่าไม่เคยนะ น้องๆบอกชอบเลยครับพี่ขอลั่นสักทีได้ไหมอ่ะได้น้องๆบอกชอบเลยอย่างเงี้ยแบบไอการลั่นเงี้ยใครๆก็ชอบดูกาชาเกลือใช่ไหม แต่เอาจริงผมเริ่มไม่ชอบอะนะผมเริ่มแปลกๆแล้วอันนี้เริ่มไปไกลแล้วนะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะครับโกโจเขียวมันไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นนะเว้ยคือแต่ว่าความที่แบบ อยากเท่ครับแบบอยากมีอยากเก็บไว้ใน ID ไอ้เหี้ยแม่ง memory ว่ะมึงมาทำไมเดี๋ยวใบเนี้ยเพื่อนดิ้นรนจนตรอกอะคือ มาขอลั่นแบบสุดท้ายละสุดท้ายจริงสุดท้ายอันนี้สุดท้ายจริงแล้วนะเลขมันจะสวยครับ126นี่คือเลขที่สวยมากๆนะฮะ ใช่เลขสวยคือมันควรจะพอตั้งแต่100แล้วเว้ยเพื่อน มันไม่ควรจะไหลขนาดนี้ป่ะ ถ้าเรารู้ตัวว่าพอเนี่ยมันก็ควรจะพอป่ะวะเชื่อเอ้ย ไป150ก็ได้นั่นไงกูไหลละอันนี้กูไหลละเนี่ยไม่แปลกใจเว้ยที่ว่าทำไมเราเล่นเกมกาชาเราหมดเยอะใช่กูไหลทุกตู้เลยนะฮะ Honkai Star Rail Genshin Impact หรืออะไรก็ตามหลุด rate การันตีทุกตู้นะฮะการันตีทีไรแล้วก็ต้องไปการันตีต่ออีกตัวหนึ่งคือเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าล้นนะฮะคือ soft pity อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ76ป่ะโดยประมาณกูจัด80บวก ทุกตู้นะฮะถ้ามีโอกาสถ้าเล่น Honkai Star Rail แบบขึ้นไลฟ์น้องๆลองเข้ามาขอดู rate ได้นะว่าเอ้ยพี่สุ่มได้จริงว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูได้เพราะว่าเปิดให้น้องๆที่ live stream ไปดูหลายครั้งนะครับซึ่งน้องๆบอกมันมีอยู่จริงเหรอครับพี่มีอยู่จริงฮะคนที่เกลือแบบนั้นมีอยู่จริงครับน้องๆ แบ็คแฟตโชว์กูหน่อยเด้เพื่อน และโอเคอันนี้ว่ามาแน่อันนี้มาแน่ๆฮะมา ว่ามาแล้ว เฮ้ยอุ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 ้ยเฮียสีลุงเฮียแค่น้องๆว่ายังไง น้องๆว่าไงครับสีลุง มีไหม คิดว่ามีไหมอันนี้คือถ้าไม่มีนี่หยามกันจะชัดนะผมบอกเลยนะมันหยามผมแล้วนะตาเนี่ย โอ้ยสีลุงเลยนะเว้ย อ่ะ1เมมมาแล้ว โอเค ช่องว่างเล็กน้อยอันนี้หมายถึงอะไรวะ โอ้โหจัดไป2เมมแล้วครับ เอาละฮะ2ลุงผ่านไปแล้ว memory ล้วนๆแปลกๆแล้ว
草加文庫1年
แปลกๆแล้ว
竜胆咲。
さて、どこから行こうか。
เฮ้ยมายังอะ เฮ้ยได้เลยดิได้เลยดิเฮ้ยโอเคกูได้แล้ว <laughs> โอเคโกโจซาโตรุนะครับโอเคได้ก็ดีแหละดีกว่าไม่ได้นะครับแม่งลุ้นเยี่ยวเล็ดเลยว่ะเอาจริงนะเนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ตั้งใจไว้สัก100นะฮะแต่ว่ามันเกือบจะไป150อยู่ก็ได้อยู่
さて、
เฮ้ยบทหนึ่งว่ะ
どこから行こう。
มาว่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถึงจะเจ็บแต่มันก็คุ้มนะฮะอ่ะดองยาวต่อนะฮะอันนี้ตู้หน้าๆก็น่าจะไปเจอโกโจเหลืองแล้วก็โทจิแล้วนะฮะแล้วกูสักขีบเลยไงเรียบร้อยฮะนี่คือผลกำไรที่ได้จากการที่เราไม่ยอมแพ้เขาว่ากันว่านักพนันเนี่ยมักจะยอมแพ้ก่อนที่จะได้แจ็คพอตใหญ่นั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ใช่นักพนันครับเป็นนักลงทุนฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราโดนไปทั้งหมด136 roll นั่นเองนะครับได้มา2ตัวนะครับได้เป็น roll สุดท้ายก่อนที่เราเจ็บไปครับซึ่งเพชรหลักกูหมดเลยเหลือแต่เพชรซื้อ โอ้โห อย่างชอบเลยว่ะเหลือแต่เพชรซื้อฮะไม่เหลือเพชรหลักแล้วเรียบร้อยฮะไอสิ่งที่ดองมาหมดตู้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปรีวิวของโกโจแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะอ่ะเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้เนี่ยคนดูเยอะคนกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับเจอกันนะฮะขอสัก 5,000 วิวขึ้นไปแล้วกันนะครับถ้าถึงก็ทำถ้าไม่ถึงก็เจอใน live stream แล้วกัน <laughs> ไปเจอปืนครับเดี๋ยวขอตัวไปปั้งตัวละครกล่องละกังนะฮะประมาณนี้แล้วกันครับนี่ก็คือคลิปในการสุ่มกาชาครับได้มาประมาณนี้นะครับถือว่าไม่แย่โดยทีเดียวนะครับเจอกันในคลิปรีวิวตัวละครละกันถ้ามีอะนะ ใช้คำว่าถ้ามีนะครับไปเจอปืนครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับไปเจอปืนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ